แผนธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชันโรง สมาชิกมีดังนี้ 1. นายกฤษกร ละวงศ์ 2. นายธีรภัทร รื่นเจริญ แนวความคิดธุรกิจ ความเป็นมาของธุรกิจ ในปัจจุบัน ผู้คนเริ่มหันมาสนใจและเห็นประโยชน์อันมากมายจากแมลงตัวเล็กชนิดหนึ่งอย่างจริงจัง นั่นคือ ชันโรงโดยแมลงชนิด คนไทยจึงรู้จักการใช้ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวชันโรงที่ได้มาจากการเก็บชันโรงตามธรรมชาติมานาน ได้น้ำผึ้งของมันมาใช้เพื่อบริโภคโดยตรง ซึ่งเชื่อกันว่าน้ำผึ้งจากชันโรงมีสรรพคุณทางยามากกว่าน้ำผึ้ง การใช้น้ำผึ้งเป็นองค์ประกอบของยาสมุนไพร เพราะเชื่อว่าน้ำผึ้งจากชันโรงมีคุณค่าทางยาสูง ซึ่งในอดีตผู้คนได้นำชันหรือมาใช้ประโยชน์หลากหลายด้าน ห้างหุ้นส่วนสามัญ เป็นการประกอบการที่มีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ร่วมกันทุกคนจัดตั้งขึ้น โดยผู้ถือหุ้นทุกคนต้องรับผิดชอบในหนี้สินทั้งหมดโดยไม่จำกัดจำนวน ห้างหุ้นส่วนสามัญแบบห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน มีฐานะเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าสิทธิจากการงานของห้างหุ้นส่วนได้และธุรกิจประเภทผลิตภัณฑ์ ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ 1. คุณภาพของสินค้า 2. ใส่ใจที่เรียนรู้สิ่งต่างๆตลอดเวลา 3. การบริหารจัดการด้วยความเข้าใจ แผนการตลาด Marketing Place 1. ขยายฐานลูกค้า โดยวางเป้าหมายไปที่ 1.1 ผู้หญิงสูงวัย เนื่องจากผู้หญิงให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและความสวยความงามมากกว่าผู้ชาย 1.2 ของฝาก เนื่องจากน้ำผึ้งชันโรงเป็นสินค้าที่ใช้ได้หลายๆ มีคุณประโยชน์มากมาย ทั้งสามารถดัดแปลงเป็นยาบรรเทาการแก้ไอ รักษาเชื้อรา และอื่นๆ 2. ขยายจุดจำหน่าย จากที่ขายตามร้านค้าหรือตามเว็บไซต์ จะทำการวางขายสินค้าตามร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้า เพื่อให้ถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง 3. เพิ่มการบริการเดลิเวอรี่ คือเน้นการ เดลิเวอรี่ตามความต้องการของลูกค้าโดยตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ 4. ขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศ โดยการเน้นหาผู้แทนจำหน่ายตามประเทศต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการขาย ผู้บริโภค เป้าหมายหลัก กลุ่มวัยทำงาน และผู้สูงอายุที่มีศักยภาพในการซื้อสูงและมีอำนาจตัดสินใจในการซื้อ เป้าหมายรอง กลุ่มสนใจ เช่น พ่อ แม่ หรือที่มีศักยภาพในการซื้อ ราคาไพรซ์ ต้นทุนการผลิต เท่ากับวัตถุดิบบวกค่าแรงบวกค่าใช้จ่ายในการผลิต สแลชจำนวน หน่วยการผลิตที่ได้ เท่ากับ 120,000 บวก 2,100 บวก 3,500 เท่ากับ 17,600 ทับ 100 ขวด ต้นทุนการผลิตต่อหน่วย เท่ากับ 17,600 สแลช 100 เท่ากับ 176 บาทต่อขวด ราคาขายในราคารวม 250 บาท แผนการเงิน จากการประมาณรายรับรายจ่าย พบว่าหากสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนประมาณ 125,000 บาท หรือประมาณ 1,500,000 บาทต่อปี และค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นรวม 372,400 บาทต่อปี จะมีกำไรสุทธิที่ประมาณ 1,127,600 บาทต่อปี ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบเป็นการพยายามให้ทุกคนทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในการทำงานและกล้าที่ตัดสินใจและรับผิดชอบต่อผลหลักการตัดสินใจนั้นๆ ความซื่อสัตย์ การดำเนินธุรกิจต้องอยู่บนพื้นฐานความโปร่งใส จริงใจต่อการบริการลูกค้า ให้ข้อมูลทุกอย่างตามความเป็นจริง แข่งขันตามกฎเกณฑ์ แผนฉุกเฉิน 1. ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด
Yeah.
จัดการกิจกรรมส่งเสริมการขาย เช่น การโฆษณาประชาสัมพันธ์ และการออกงานต่างๆ ทั้งหลายภายนอกสถานศึกษา 2. ด้านวัตถุดิบ ลดปริมาณสั่งซื้อวัตถุดิบในเดือนถัดไป จัดหาแหล่งซื้อวัตถุดิบหลาย ๆ แหล่งเพื่อป้องกันการต่อรองราคาของผู้จำหน่ายสินค้า
More in school. The way you chased me around made me feel so cool. I lost my first love at 18. The team will always be a part of my heart. Football made me feel alive, but it left me with some scars. And a pretty girl was the last thing on my mind. Oh, but look at me, I fell deep for your blue eyes. Here we are,
I'm
dancing in your dress. Here we are, mom's mascara on a mess. Here we are, friends and family by our side. Here we are, and I will love you all my life. Here we are. Ooh, here we are.
Ooh, I was shy, but my eyes were set on you. You were always my guide. Somewhere inside, I always knew. So I built up the courage, and I finally asked you to that dance. Oh, and now I'm so glad I took that chance. You're my protector and everything I.